สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมอสก็มีครีมนะครับ ชื่อว่าปั๊วะนะครับ มาบอกต่อกับทุกคนนะครับ หลังจากที่มอสใช้มา1หลอดนะครับ อันนี้เป็นหลอดที่2นะครับที่มอสเอามาใช้นะครับ ก็คือนะครับคุณสมบัติของมันก็คือ 1 รักษานะครับรอยดำแล้วก็ รอยลายต่างๆนะครับ แล้วก็กลิ่นนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับกลิ่นตัวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า คือมอสชอบออกกำลังกายนะครับ ดังนั้นนะครับ แน่นอนแหละครับว่ากลิ่นตัวเรามันจะทำให้ แรงนะครับ แล้วก็ เนี่ยมอสก็เลยมีพี่นะครับ แนะนำมาให้ใช้ตัวนี้นะครับ มอสก็เลยลองมาใช้ดูนะครับ ราคาก็ เท่าๆกับตัวอื่นนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยเนาะตัวอื่นที่มอสเคยใช้อะมอสจะไม่พูดพาดพิงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ของเขาเสียหายเนาะ เราจะมาพูดถึงแค่ปั๊วะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ต้องบอกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวโชว์ก่อน แต่ก่อนนะครับ ก็คืออันนี้คือดำเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มอสมีขนเยอะนิดนึงนะครับ ดำนะครับ แล้วก็มันจะเป็นรอย แบบ ขีดด้วยอะไรประมาณเนี้ย มอสก็เลยเนี่ย เอาตัวนี้มาใช้ดูนะครับ ตอนแรกอะมอสบอกเลยว่ามอสค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในการใช้ครีมตัวนี้นะครับ เพราะว่า คือมอส เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้ครีมนะครับ เพราะว่า เราเป็นคนที่ขี้เกียจนะครับ ก็เลยลอง ตัวนี้เป็นครั้งสุดท้ายดูว่าโอเคมันจะใช้ดีไหมอย่างเงี้ย มอสก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับ ก็เห็นผลนะครับ ก็คือกลิ่นตัวนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ก็คือมอสใช้ตัวนี้คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้โคโลนเลยนะครับ ก็คือเสียเงินซื้อแค่อันนี้อันเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนึงนะครับ การเสียดสีของขานะครับ ก็คือแน่นอนแหละคนที่ชอบออกกำลังกายอ่ะ อันนี้ผู้ชายจะรู้ดีนะครับ ก็คือมันจะทำให้ขาหนีบดำนะครับ บอกเลยว่ามอสใช้ก็คือ มันมีกลิ่นที่หอมนะครับ แล้วก็ทำให้เนียนนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มอสใช้นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับ อันนี้มอส เดี๋ยวใช้ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า มอสก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บอกเลยว่าดีจริงๆนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับ แต่ว่ามอสเป็นคนที่แบบว่า ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่บางคนเนาะ เราก็ถูทั่วนะครับ ทาให้ทั่ว มันจะทำให้ไม่มีกลิ่นนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นนี้แบบ สุดยอดอ่ะ อันนี้ ก็คือกลิ่นของเขาหอมอยู่แล้ว ปกติมอสจะไปใช้ในห้องน้ำนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเอามา ถ่ายบอกต่อนะครับ ก็เลยขอมาอัดในห้องตัวเองดีกว่านะครับ บอกเลยว่า หอมมาก หอมจริงๆนะครับ ก็ นะครับยังไงก็บอกต่อด้วยนะครับสำหรับครีมปั๊วะนะครับอันนี้คือไม่จกตานะครับเพราะว่ามอสก็ใช้บอกเลยว่า การันตีเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับก็คือกลิ่นตัวไม่มีแล้วนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่เพิ่งแนะนำมานะครับก็ เป็นตัวนี้นะครับชื่อว่า ซีนีนะครับ ซีนี Underarm นะครับ Whitening Cream นะครับ ลองอันนี้เดี๋ยวหมอจะลองใช้แล้วก็ลองเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าอันนี้เราขอรีวิวแค่ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ บอกเลยว่าติดใจจริงๆราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับก็ จับต้องได้นะครับยังไงก็ลองไปใช้ดูนะครับ